กินถึงดูบอลเลยแมนยู
มาเจอผมครับบ่าวสกลคนสว่างครับผมมื้อนี้
ทุ่มครึ่งนี่บ่แม่นบ่
มาค่ำแหน่จักหน่อยครับ
สองทุ่มครึ่ง
บ้านเฮาจักโมงแล้วเนาะนี่เนาะอยู่ประเทศไทย
มันเที่ยงครึ่งไหมเหรอเตะเที่ยงครึ่งไหม
หกโมง
ใช่
ทุ่มสองทุ่ม
ไม่คือสองทุ่มครึ่งเลยครับ
บ้านเฮาห้าทุ่มแล้วครับผม
ห้าทุ่มแล้วใช่ไหม
บ้านเราห้าทุ่มแล้วตอนนี้
เที่ยงครึ่ง
ครับ
แป๊บเดียว
หลังจากเงินเดือนออกพี่น้องครับผมก็กินเมนูแซ่บๆนะครับกับ
ลุกละ
นี่นี่
ทีมงานเนาะเอา
เอานี่เอาเมนูต้มก้อนนี่
ไปทายเบิ่งทีมงานแล้วกัน ครับ เบิ่งบรรยากาศ
คักอะ
เหมือนเดิม
หมูจุ่มครับพี่น้องหมูจุ่ม ครับผม
เข้ากันกับอากาศหนาว
ครับผม แมนเข้ากันครับโอ้มื้อนี้หนาวดิเนาะ บรรยากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้เบิ่งเบิ่งการใส่เสื้อผ้ารถใส่เสื้อแขนยาวแขนยาวกันหมดครับโอ้นี่คือ
โอ้ย
ๆอืม
<laughs> สวัสดีพี่บารุณีด้วยนะครับ
อุ้ยอายเขาดีตอนนี้
หลังจากเงินเดือนออกเมื่อวานครับผมเมื่อวานเมื่อก่อนสวัสดีพี่หนุ่มดวงดีครับ
เขานะ
มากินน้ำกันครับผม หมูจุ่มครับหมูจุ่ม หมูจุ่มครับกำลังลงมือกันเลย ทีมงานครับกับทีมงานที่เก่า
เอากินตีตีหนึ่งไม่เข้าเลย
ทีมงาน
มีแต่นี่แดงมาแล้ว กินเขาไอ้ปะ
สวัสดีแปดแปดคนดูนะครับเบื้องน้ำครับกำลัง
ตีหนึ่งเมื่อคืนนี่ก็ลุกมาเนี่ย
ขึ้น
เดือดปุ๊บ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 
เออมันก็เที่ยงคืน
เลยไป
ไม่ตีหนึ่งว่ะ
ตีหนึ่งผมดูในกาอยู่ลุกมา
ผมว่ากินเขาอ่ะ
อืม
มากินน้ำกันครับผมมา ดึกเนี่ยครับผมเพราะว่า ดึกนี่คือว่าหมายความว่าอยู่อยู่บ้านเฮาเนาะอยู่ประเทศไทยจะดึกเนี่ยครับผมแต่ว่าอยู่อิสราเอลเพิ่งหกโมงแรงนะครับผมเพิ่งเลิกงานกันครับ เลิกงานกันครับ มาเห็นข้าวกับน้ำกินกันครับผม เงินเดือนออกพากัน ได้หลายบ่เนาะครับพอได้ใช้แล้วครับผมพอได้ ยิบยืมกันใช้ครับผม อ่ามาเบิ่งเมนูมาเบิ่งเมนูครับผมอ่ากำลังเดือดเลยพุ่นนะน้ำเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ขอน้ำจิ้มนะ
ผมแม่นดอก ไอ้เขาซื้อมาเตานี่จักบาทเนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
เตาเตานี่พี่น้องซื้อมา สองร้อยห้าสิบเชคเกลเนาะประมาณสองพันห้า
สองแปดห้า
ฮะ
สองแปดห้า
สอง
สองพันห้าป่ะ
ไม่สองห้าศูนย์มันลดให้ดิ
สองสองประมาณสองพันห้าครับเตานี่ครับผมแต่ว่าได้ใช้ประมาณยังบ่ฮอดสิบเทื่ออยู่เนาะ
เมาอีกแล้ว เอาไปนะ
อ่า
เนี่ยจะเราไปหาเมาอีกแล้วจ้ะ
มากินน้ำกันครับผมคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์มาได้ครับผม
อ๋อ
ทักทาย
น้ำมันกินเหรอ
เอ้ยหมูเต็มตู้กลัวอะไรเล่า อืม หมูกระทะอิสราเอลครับผมแมนครับ
ก็จะน่ากินคนเดียวนะ
คุณมีไฟเหี่ยไข่
มาเข้าเข้าห้องแล้ว
หืม
ไม่ไข่
เอาได้ไงแล้วรถช็อปยังไม่มาเนาะ
คือเมื่อคำ
ถ้ารถช็อปนะพี่น้องเดี๋ยว
มาแล้วก็ มาแล้วก็จะว่างปั๊บเดี๋ยวบัดนี้
ปรับเปลี่ยนกล้องกัน ปรับกล้องกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับรอรถอ่ากับเข้าพี่น้อง
แบ่งน้ำจิ้มมาฟังนี่เนี่ย
รถช็อปเนาะ
แบ่งน้ำจิ้มมาฟังนี่
โอ้แดงน้ำจิ้ม
รอรถรอรถช็อปมากันยังบ่มาจ้าเทื่อพี่น้อง
ป่วยหมดหมดเลย
โทรหาอยู่อยู่ กำลังเดือดเลยปุ๊บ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 เลยครับผมเนาะมากินน้ำกันครับผม
หรือว่าเจ็ดอันของใหม่
อืมแต่นี้ก็พอแล้วมันไม่มีที่ไป
ครับ ทีมงาน
เออนั่นก็อยู่ไอ้โอ้
แคมป์วัดป่าครับผมเอ้ยแคมป์วัดป่าผมไปแล้วฮอดวัดป่าแล้วบัดนี้
ป่าได้อยู่พี่
แคมป์ฟาร์มไก่ครับผมฟาร์มไก่โอ้ยบ่ผิดพี่น้อง
แต่ก่อนมันเป็นป่าอยู่แต่ก่อนนะพี่เราที่อยู่นะ
แจ๋ว
เอาเอาไอ้ยุ้มพักใช่ไหม
มึงผมมือมือกล้องอย่างเดียวพี่น้องได้บรรยากาศกับทีมงานครับกินกัน
ประกาศอะไร
วัดป่าลีไร
น้ำเอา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 น้ำมา
นำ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 ทักทายคอมเมนต์กันมาได้ครับไพ
เว้ยนั่นน่ะกินเที่ยงกันเสียบเรียเนาะ
บริเวณไลฟ์สดกะ รับชมย้อนหลังได้นะครับผมเนาะรับชมย้อนหลังได้ครับครับเมนูยั่วๆในวันโมเมนต์หวยออกนะครับหลังวันเงินเดือนออกก็จะกินแต่ที่เนี้ยถ้ากลางเดือนกินอย่างเดือนตอบดู
ไก่อยู่คอก
ไอ้ปลายเดือน
นะฮะ
เย้
ไปเดือน
ปลายเดือนโอ้นี่ครับต้นทางพี่โลกว่านี่นี่นี่ปลายเดือนมีกินตัวนี้
ไป
<laughs> เออแจ๋วเฮ้ยแต่ว่าเดือนนี้คือจะได้กินหมูหมดเดือนอยู่เนาะบางทรงเนาะ
ก็คือ
แกะ
<coughs> เช้าต้ม
อ่า
เออ
เที่ยงทอด
เที่ยงทอด
อ่า
เย็นใน
เย็นตุ๋นนึ่ง
ตุ๋นนึ่ง
<laughs>
แล้วแล้วก็ทางอีกกันตุ๋นเนี่ย
เฮ้ย แม่นบ่
แต่ตอนเที่ยงก็ต้มเนี่ย
อ่า
ไม่ได้ไม่ซ้ำกันไง
<laughs> สวัสดีพี่บุญเทียมด้วยนะครับเรื่องปลายเดือนกินยังไง
ตอนเย็นก็ทอดไข่
ไข่
กินไข่เออพี่หลับไปแล้วตื่นมาเจอพอดีขอบคุณครับขอบคุณพี่นีด้วยนะครับผมพี่วารุณีนะครับ
อู้เอาปากปากเอา
เอฟ ซี ตัวยงเลย
ใครจะพูดจะได้กลับไปกินเขาวอยู่บ้านแล้วบ้านเขากินบ้านเขาเนาะ
บอกว่าเราเราแต่เขาหงอย่างเยอะเลยวะ
กลับบ้านอย่างเดียวเลย
เฝ้านอนเด้นอนตื่นขึ้นก็คือเศร้ามาก
นี่ครับผม
คำแรกเลย
ไอไซครับบาลาไบใหญ่ครับ
เออ มือต่อมือมือต่อมือ
เราสีกลับไปผักไทยเดี๋ยวผมสีสัมภาษณ์อยู่ครับเดี๋ยวสีมีเก็ตความรู้ให้พี่น้องได้หลับชมอยู่ครับผมเนาะ
ก่อนไปหลังกลับ
อ่าจักปีแล้วมาจักปีคือได้กลับไปผักได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไปสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ครับเดี๋ยวให้มือเก็บกระเป๋าก่อนผมสิไปเก็บกระเป๋าซ้อยอันเพิ่นอยู่
ก่อนไปกะตกใจตื่นเต้นกลับมาก็คิดฮอดสิ
เออ เออ
เอ้ย เว้าปานเคยไปพักนะ
<laughs> บ่เขากำลังว่าสิว่าว่าฝันมีเมียนะ
ว่า
อ่าอ่า
เว้ย
นี่ดิ
มีคนรู้ใจอยู่บอกมาแล้ว
โอ้ย แม่นบ่
แมน
ครับอยู่กันนี่ฮะหกคนนี่เสื้อขาวนี่โสดผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อโปรโมทน้องนุ่งเนี่ยโสดครับผมจีบนะครับผมนี่จีบจีบแฮะนี่ครับหน้าตากะสิคล้ายๆอันห่วยไล่อยู่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นกล้องเด้ขอขออนุญาตเอ่ยนามบ่แม่นกล้องนี่ครับเป็นไรก็ยะ
อืม โอป่ารู้เนาะ
นี่ดูหุ่นครับนี่พูดในเก๊กรอด้วยเลยล่ะอี เว้าเว้างงหัวมวนพี่น้อง เห็นแล้วอยากนำเลยครับ ขอบคุณครับผมมากินด้วยกันครับผม มากินแซ่บๆกับทีมงานฟาร์มไก่ครับ
เผ็ดอยู่ ว่าบ่เผ็ดเผ็ดอยู่ดอกน้ำจิ้ม
หืม
เผ็ดอยู่เด้ว่ะน้ำจิ้ม
หืม บ่าวนครพนมเพชรยัง
โขกพริกใส่เนาะ
โอ้บ่าวนครพนมเพชรท่าน
เผ็ดเผ็ด
ตำพริกใส่อีก
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
พริกจะเพิ่มเป็นบอก
เอ อ
เนาะ
พริกอ่ะแต่เพิ่มไง
น่ะก็ต้นโขกอ่ะ
รู้ว่า เพราะมันเหลืออยู่แล้วเฮ้ย
ไม่เผ็ดหรอแค่นี้นะแซ่บอยู่ ทักทายคอมเมนต์กันมาได้ครับผม ให้กำลังใจ
อันอันบ่เผ็ดก็อยู่ในตู้เย็นยังอยู่เด้
ทีมงานฟาร์มไก่ครับผม
น้ำจิ้มนะ
แรงงานไทยในอิสราเอลครับ มื้อนี้อาจจะเป็นเป็นเมนูที่แซ่บครับผม
อะไรปลาร้าที่ว่า ที่ว่าเผ็ดนะ
เนาะ
เผ็ดเติมอยู่อ่ะ
ถือว่าแซ่บอยู่เด้เมนูเนาะ
โอ้รสชอบนั่นมากเว้ยมันทนาเหล่าขาวมันจะขวดเนาะเนาะ
เฮ้ยบัวต้องเว่าถึงแซ่บหลายนัวหลาย
เอ้ย ย่างไปน้ำจวดเหล่าขาวไปน้ำมัน
เอา
โอ้เป๊ปซี่จะขวดซะ
อ่าเชฟต้นครับผมอยู่ไกลกันนะครับผม
ฮะ
ไกลกันนะครับ ถ้าค่ารถ
เอาสีขาวกรอกลงลงขวดซะมาเสร็จแล้ว
นั่งแท็กซี่ไปก็คือสองสองพันไทยครับผมไปกลับนะครับ บ่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ ขอบคุณพี่นีด้วยแล้วกัน
บ่ทันแล้ว
ผมเรียกพี่นีแล้วกัน
อีกหนึ่งอะไร
อ่าบ่าวนครพนมอยู่อำเภอไหนเนาะท่านเพิ่นถามมา ตอบเพิ่นแม่
ใช่
อำเภอไหน
อยู่ไอ้เท่าเทนครับ เท่าเทนเท่าเทน
อาอุเทนนะครับ
อ่าท่าท่าอุเทนครับผม ขอบคุณนะครับที่ถามมานะครับสงสัยแสดงว่าพี่ เอฟ ซี พี่นี่น่าจะอยู่นครพนมแน่เลยผมว่า
กินข้าว
ไหนใครอยู่พิษโลกขอเสียงหน่อย นี่มีพิษโลกด้วย ไออุบลละอุบล โอ้อุบลผมมีเสียงเลยอุบลว่ากินอย่างเดียวอุบลวะ
เราหิวข่าวแล้วหิวข่าวครับหิวข่าว
เรียนว่าโอ้หิวข้าวเนาะ
ไม่ยกไข่นักมันเนี่ยเราก็เลยหิวข่าว
อ๋อ หายไปโดนเติมนึกว่าเป็นหยังเนาะ
พอแล้ว
วนเรื่องกองเข่าเรื่องปากกระป๋องเรื่องอะไรโยงหนักเด้อโยงหนักว่าแล้วนะ
เออ
ตรงสิงนะ แล้วกินกับเขาโยงหนักเด้อ
มาบ่าว
บ่ได้บ่บ่ได้มีโอกาสออกเลยพี่คอยบ่มีโอกาสออกเลย
บัดนี้บ่าวสกุลสิตั้งกล้องกันได้บัดนี้
สิปล่อยก็ปล่อยบ่ได้นะไอ้ทรายกันเนี่ย
จะดื่มเพื่อนแล้วบัดนี้
ลึกอย่างเดียวไอ้ทรายกันเนี่ย
เอาถ้วย
ได้เหรอ
เอาถ้วยบักแตงมาให้นะถ้วยบักแตงมา
ง่ายอยู่
มันจะหมดแล้วใช่ไหม
นะ
ถ้วยบักแตงไม่หิวเลยดิ
นี่แม่ถวยไหมแม่
บ่ได้ว่าจะบ่ได้
มันมันจะหมดแล้วใช่ไหม
หิวเลยบัดนี้
อ๋อเหรอ นึกว่ามันอีเบิดเลย
กินกันเด้อพี่น้องบัดนี้เอาผม
เนี่ยติดมัน
เขาอยู่เลยเลย
นี่ขอหาอยู่เนาะ
ติดมัน
จ้า
แซ่บแซ่บมาก
อืม ได้กัน
คือเดี๋ยวมันมีมันมีหยังหยอดมันได้เป็นจังยังนะ
มาครับมา
กันบ่กัน
กินด้วยกันครับ
เขาบ่ได้ออกมันมัน
กันกันกัน กัน ตะหลังตะหลังหลัง
อืม
สันหลัง เอ้ยตัวนี้ฮะบ่แม่นนะสันหลัง
บอ
หอมดีว่ะ ตัวเนื้อที่มัน
น้ำต้มนี่ได้ไปกินสดๆนี่
เนื้อกินสดๆมากินสดๆหอมดี
ด้วย
หอม อืมบังดู
หวาน
มันต้นมันใหญ่พุ่นหวานต้นต้นน้อยๆอะแม่
มันบ่มีหัวมีหากเนาะคันซุมมีหัวมีหากเขาพอได้มันซ้ำ
มาครับอันนี้มากินน้ำกันครับบ่าวสกลครับแซ่บๆครับ
บ่
นั่นนะ
บ่ต้องมีบ่ต้องมีบ่ต้องมีหากกับซ้ำติด
บ่
เออ
ใช่โดนระเบิดเมื่อคืนนี่
เห็นไอ้พ่อใหญ่ไอ้
พี่น้อง
ส่งเลยพี่จัดเลย
นำเลยไอ้พ่อใหญ่
โอ้เอาบักบุกใหญ่กันนะ
ฟาร์มไอ้
นี่พี่น้องเอาบุกใหญ่เลย
ปลากล้วยไหมที่ไปพอเฮาอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนอ่ะ
อืม
เราบอกว่า ซื้อไปไปตัดหัวมันไปซ้ำไปเลยว่าซั่นแต่ไปแช่น้ำก่อน
กินมันกินมันหมดปูแน่นอน
แช่น้ำก็มาซ้ำใส่ขวดขวดก็ใส่น้ำอีกนะ
เสียน้ำค่อยกระเซ่อยู่ได้ทุกก้อนเห็นบ่แมงอันนั้นกินจนหมดนี่แมงอันนี้ กินจนหมดเนาะโอ้ยผมว่าตายผมว่า
ขึ้นอยู่แต่มันโดน
เพิ่นว่าบ่ต้องลงดินเด้อ ลอยน้ำตัดขวดขวดบ่
ผมตัดขวดนี่นะพี่โอ้ย
อืม
ขึ้นอยู่ตัวแต่ขึ้นมาขึ้นช้า
มาครับผมมากินน้ำกันครับบัดนี้
เขาเจ้าว่า
บ่ได้อ่านคอมเมนต์นี่บัดนี้
ได้กิน เฮ็ดแบบนี้แล้วกินกลุ่มอยู่ซั่น
นั่น อ๋อเพิ่นอยู่อำเภอนะอ่าอย่างอำเภอธาตุพนมว่าท่านอ๋อครับผม กุ้งอยู่อำเภออย่างไร
ท่าอุเทน
ท่าอุเทนครับผม เพิ่นอยู่อำเภอธาตุพนมที่เพิ่นถามนะ ไกลกันบ่
ถ้ามันก็ แบบใจกันอยู่
อืมอืม
เจ็ดสิบกว่าโลละ เจ็ดสิบแปดสิบบ่
ไกลแต่ระยะทางแหละครับผม
บ่ไกลดอกไกลระยะทาง
อืม
แล้วต้นพิโลกอุบลก็ยังไปมาแล้วที่ไปมาที่ไปมา
อืมแป๊บเดียว
สวัสดีพี่สายน้ำด้วยครับ
ฮะ ถามเลยนะให้ไปไหมให้นอนด้วยนะ
ครับผมขอบคุณครับ
มันหนอกผม
ผู้ใดต้องมีมุ้งมาตัวอยู่ ผู้ใดมุ้งเอาอมไปยุงกัดกับพวกอะไรไอ้
ให้ ให้เบิ่งไอ้หม้อจุ่มดีกว่า
เอาแบบว่า มีปืนเก็บบทอยู่ มาแบตอันหนึ่ง รอยิงมาเนี่ย
นะครับ จิ้มจุ่มครับผม หมูดัดหมูดัดเออ
หาหาเส้เขาเนาะ เส้เขาเจ้าบ้านหมูเจ้าไหม
ไปเอาเลย
ฮะ
ไปเอา
บอก
คนไหนคนไปเดี๋ยวรักอีกเอาเนี่ย
กลางคืนไหม
เออ
หมูเนี่ยนะหมูหมูเปล่า
มันน่าเออ
หนูอ่ะ
เออ
โอ้ว่าเลย
ผมผมเออ ใส่ข้าวหยอดเลยข้าวหยอดแล้วก็ ส่งเอา
น้ำจิ้มของเมื่อไหร่เพื่อนน้ำจิ้มเขาอืม
ยังยังจำเลย เออนี่นี่อีกแล้ว
ไม่ยอมนี่
ก็ดูเลย
ไม่ใช่เจ้านะ กินหลายๆเนี่ย หลายมื้อแล้วไม่ได้กินฮะ กินแต่ขนมปังเว้ย
เอ้าเดี๋ยวฉันเนี่ยเขานึกว่าอันนมปังเขาเหลืออยู่อันสองปิ๊บมันละส่วนนั้นเนาะ
หมดแล้ว
อืม
ก็หนักก็มูเนี่ย
บ่ได้ว่าไอ้เดียวแต่ว่าไปเบิ่งอันผมพอพิมพ์มานะเอ้าเอาเมื่อเหลือตัวนี้ผมนึกว่ามันเหลือนะ
อืมก็ก็ไอ้
อืมซอย
น้ำปรัง
ว่าว่าตะกันเนาะต้นเนาะเอ้ยเนาะเจนหนึ่งเนาะเพื่อนไปหาดนมดูดดูดดูด
ใจอยู่ว่ามา ว่ามาอยู่เสียง
เด็ก
ออกสอง
เอา ไอ้เนี่ยกุ้งเอาไข่ให้เขาเนี่ย
ตีสองว่ะ
มาเลยลงเลย
นี่นะครับกับทีมงานครับผม ขอบคุณหลายนะครับผมที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีสิบสองคนดูนะครับ
อืมกำลังเดือดกำลังเดือด
ดึกวันนี้ก็ยังพี่น้องก็ยังเข้ามาเบิ่งอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่จะ ตีเนี่ย
งอกเลยปะใส่อยู่บ่ปะ
นี่ครับของบางสกลตักมาเตรียมถ้วยผู้รู้ครับ
บ่คือเนาะ
ใส่ได้ก็ได้
โอ้ยอย่าว่าแบบ
นั่นเขาจะได้นวดตีไข่ลงหนึ่งเดือตีไข่
ใส่ใส่แล้วมันต้องตักขึ้นเลยนะวันนี้นะไปเปื่อยแล้วก็ไว้เลย
อ่ะเปิด
เอาใส่มาให้ใส่
ขอบคุณสิบสามคนดูนะครับ
ไอ้ ทิชชู่เขาเนี่ย ใส่ไอ้เศษไข่เนี่ย
เราไปนอนก่อน
อืม
ตรวจ
โอ๊ยโอ๊ยโอ้ย
ทีมงานครับผม
สิบสาม
เฮ้ยหนักมือเราเป็นดีๆนี่โอ้ยหูจีเบื่อนี่ไหมอย่าอยู่
ตัวสิบสามมึงมันจะไปตรวจโควิดบ่ ตัวสิบสี่
ไปตรวจมือสิบห้า
ผมว่า
บอตรวจสิบหก
บอดอก ผมว่าไปตรวจแล้วขึ้นตอนขึ้นเครื่องเลย
ตรวจไปสิบหกก็ตรวจเจ็ดสิบก่อนเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ก่อน อย่างน้อยไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
โอ้บ่
ไอ้ตรวจบางทีที่นั่นมันก็เกินแต่เจ็ดสิบสองชั่วโมงไอ้ต้องไปฮอดบ้านเนี่ย
บอดอก ไอ้
เอาบ่เอา
พับบินเนี่ยประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มบ้านนี้แหละ
ยังเหลือหลายอย่างด้วยที่ต้องถามมัน ทางถาม การเดินทางเขานี่จังไรแท็กซี่เนี่ย
แท็กซี่สิยังไง
ขอบคุณด้วยจานเด้อ
หลายอย่างอยู่ เขาต้องเขาต้องดูนะ
เออ
เขาจะไปจังไรสนามบินเบนกุเรียนนี่
เนาะ
ให้หาเองบอกเรื่องเรื่องอะไรเนี่ย
เอาบอบ
อยากถามต้องถามก่อน
เอายันตกไปหลงอยู่ว่ะ
มันต้องมี
อันนี้
มันต้อง
น้ำมั้ง
อันนายจ้างเก่า
น้ำ
ลูกนายจ้างไปส่งแค่ไอ้สถานีรถไฟแล้วก็นั่งไปเองเลย
เด้อ
เมียน
โอ้ย เริ่มส่งหอดสนามบินได้
ตรงนี้เบาสุกกินอย่างเดียวครับผม
อยู่ไอ้มองอยู่คนมองเก่าเขาอยู่หัน มันจะมีรถไอ้บอมบิดไอ้ส่วนมากเป็นรถตู้ เขาคนเมื่อหลายๆมันจะเป็นรถบัส
อ๋อ
เออเขาจะไปส่งอยู่สนามบินเลย
นี่ก็ได้เนี่ย ไปไอ้
ส่วนมากฮะ
ไอ้ เนี่ยนะกระเป๋าเงินเนี่ย
นาเรีย
นาเรียเนี่ยนั่งรถไฟฟ้ารถไฟไปเลยเข้าไปห้ามมาห้ามมาให้ไปเองเนาะ
ตาย
มันถึงอยู่ในสนามบินเนาะ
เถิงเถิงเถิง
วันนี้ใช่กันน้ำหรือใช่
ถึงบ่เพื่อนสนามบินแต่กับรถไฟกับยุ
ชุดนะฮะ
สุดนั่นเลยล่ะ
แต่ปัญหาเขาก็บ่เคยเนาะ
อะไรนะ
เขามาตามรักเลย
อาบิลอนไอ้อะไรนะใช่ไหมไอ้อะไรนะ
ถ้ามันเคยก็โอ้ยว่าแล้ว
ภาษาอังกฤษไอ้ สนามบินนะเครื่องบินนะ
แอร์พอร์ต
เออ airport airport
แต่ของบ้านเขาไอ้ ไอ้มันอาคิรอนเนี่ยอาวิรอนป่ะ
อาบิลอน
อาวิรอน
อาบิลอน
เพราะอาคิรอนนี่ทางภาคใต้เนาะชื่อชื่อเป็นมอครับอาคิรอน บ่พี่กับขอไทยเด้อครับพี่น้อง
บ่
สวัสดีสิบสามคนดูครับผม
แล้วเอาแบบแค่นี้แล้วพาไปส่งอยู่นี่ พาไปส่งหอนหมองอยู่
ถ้า กลับไปผัก
ขนาดมันยังส่งเลยเนาะ
บูรู้ว่า
เออ
อันนั้นกลับเลยไหม
ยังไปส่งมาเลยแล้ว
กลับเลยเขาเอาไปเคลียร์เงินที่สุอิ่มเด้แต่ถ้ากลับไปผักบูรู้ว่า
ไปพักนี่บ่ได้ไปนอนอยู่ไกลย่องดอกยิ่งยาวเลยล่ะ ยิ่งยาวฮอดหม่องเลย
รถ รถมาเอาไป
อืม
นอนมารับเลยแล้วรถมือเมือแล้ว
ไม่
เอ้ยเรียแล้วก่อนเชียงเมือนี่ฮะโอ้นอนมารับแล้ว คืนหนึ่งนี่เฮ้ยมาได้ชี้แจงคนไหนชี้แจงคนเดียวเอาอีนี่วิ
ก่อนสิกลับก็บ่ได้บัดนี้ฮอดอยู่โรงแรม
เนี่ย
ไปตรวจโควิดอยู่โรงแรมคืนหนึ่ง
ปัดได้ยังสิแจ้งสิแจ้งกูเลย
รุ่นเดียวบัดนี้ไม่แจ้งตรวจโควิดแล้วกูนั่นที่ได้ไปเนี่ย ฮอดบ้านบัดนี้ฮอดสนามบินดีบัด
ไปฮอดห้างก็ต้องขึ้นไปหากรมอีกเนาะ
คือมานึกแท้สวัสดีครับ
ไปฮอดกรมเลยแล้วเนาะกรมแรงงานเนาะพี่เนาะ
สวัสดี อานนท์ด้วยสวัสดีพี่จิรารัตน์
บ่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลยบ่
บ่
สวัสดีผู้บ่าว
พูน
เยี่ยมด้วยครับผม
ยามเฮาอยู่บ้านมื้อใดก็ได้ก่อนเฮานั่น
สิบสิบห้าวัน
อาทิตย์จักอาทิตย์เฮาค่อยไปก็ได้ไปกรมแรงงานจังหวัดเขาไป
เพิ่งเลิกงานครับผมเพิ่งเลิกงานกัน
อ๋อ
แจ้งว่าเฮามาเฮามาพักไปแจ้ง
ก่อนก่อนสิบห้าวัน
อ๋อเอาไปแจ้งอยู่ไอ้จังหวัดเราก็ได้เนาะอ๋อ
แม่นบ่ต้องลงกรุงเทพเด้
โอ้ก็ง่ายตัว
กรณีพักนะถ้ากลับไปเลยก็บ่ต้องไปแจ้ง แล้วเลย
ว่าเราเข้าอาณาจักรไทยแล้ว
แม่น อันนี้แจ้งเขาไว้
มันไม่แจ้งว่าเขาไปเหยียบแผ่นดินไทยเนาะ
ตอนนี้คือเรากลับบ้านเกิดแล้ว
สวัสดีสิบแปดคนดูครับมากิน หมูจุ่มครับน้ำงานครับผม ลัง เงินเดือนออกครับผมเงินเดือนออกแต่มีกินดีอยู่ดีหน่อยครับแรงงานไทยในอิสราเอลครับสวัสดีคุณอนุชาด้วย
โอ้แต่หมู
เนาะ
นะครับ
ไป
อ้าวพี่จินไปสว่างแดนดินเหรอครับวันนี้โอ้แม่นบอกครับ
หาหมู หมูต้ม
ลงอีกลงอีก ก้อยหมูก้อยอีก
อืมได้หมักหมูแซ่บว่ะ
รอรอก้อยเยอะ
ครับ
หมดไอ้หอยทอดหอยหมดแล้วทอดหอย
ทอดหอยมีทอดหอยมี
เอา
เขาต้องเขาต้องดันดิมึงแล้วดันดันที่ซอยไหมนะ อืมอะไรอ่ะ
บอกบอยนั่นนะพริกให้นะพี่ชายเอาเลย
อืม อืมขอบคุณหลายมันต้องผิดแล้วเอาเลยนะ
มาเลยแม่ปังหนึ่งนะอย่าลืมปังหนึ่งปังหนึ่ง
ถ้าดูบอลด้วย ถ้าดูบอลด้วยเหมือนบ้านเราเลย
นะครับมา
เหมือนในร้านอาหารเลยนะ
หมูจุ่มครับผม มาเบิ่งบรรยากาศ
ไอ้ทางนั้นลูกง่าย เอามาซ้ำกับเขียงกับมีดมา
อืมใจก็ยากนะวันนี้นะ
มา
ดูต่อ
ครับมื้อนี้กิน กิน
กินกันไป
แดงมาอิ่มไปเลย หมูเราเยอะวันนี้ ซอยเรียบร้อยรถชอบมาวันนี้
มือเลี้ยงผู้ที่กลับบ้านก็ค่อยหาไปกินยังอีกค่อยว่ากัน
เฮ้ยมื้อไหนค่อยว่ากัน
เอาใส่มากินลิ้นวะ
ฮะ
ลิ้นวัว ลิ้นวัวไปใส่วะ
ย่างได้ย่างอยู่กับพวกไว้เรียน
ผมกล้ากินเลย ซื้อไว้เดือนที่แล้วอ่ะ
โอ้ยโหดแล้ว
เอออย่าดิ
บ่ละก็กินแล้วก็ไม่แล้ว
ทำไมอันทำไมอัน
เดี๋ยวครับ หมูพอครับนี่
อย่ามองเสียประเดี๋ยวประเดี๋ยว
กำลังจะหั่นไหมครับผม
ย่ามมันบอลเด้อเดือดไก่
กำลังจะหั่นหั่นหั่นหมูไหมครับ
โอ้ ถ้วยจะเองเลย
แซ่บแซ่บ ครับ ค่อยว่าทุกคน
ทีมงานเฮียไปผู้หนึ่งอยู่นี่
ไปเล่นเกมเล่นเกม
มีงานบ่ครบ
แล้วแล้ว
มันต้องมีดีกว่านั้นอ่ะ
บ่สั่นบ่ไปดอก
เออมันต้องมีดีกว่านั้น
ไอ้ไส้
ไป ข้าวรถทับครับผม
เอาสลีปมาเลยดิสลีปอยู่กับตัวเลยดิ
เดี๋ยวเพิ่งนั่งเข้าห้องพี่ไปเอารถดินอีก
เอาสลีปอยู่กับตัวเลยดิ
ว่าออกลำบากนะทอดหอยเลยนะ
ห้าสี่อยู่นะ ไปห้าสี่อยู่แล้ว
ฮะ
ห้าสี่
โอ้มันก็แม่นอยู่วะ
ห้าห้าที่ห้าห้าทวน
ห้าสี่
ฮะ
ห้าสี่
ห้าสี่ยังกับว่าดิ
ไหนพี่โตอยู่ไหน
ห้า
อยู่อยู่ไอ้เนี่ยอยู่ใต้
ห้าพันสี่ร้อยบ่หรือว่าห้าพันสี่สิบ
ชงกาแฟพี่
ฮะ
ห้าพันสี่ร้อยหรือห้าพันสี่สิบ
ห้า ห้าสี่ศูนย์
ยึดมือ ยึดห้ามือบ่
ห้าสี่กว่าคุณอะเก็บห้าห้าคุณอะ
งานห้ามือ
บ่
งานหามือ
โอ้ยได้ได้หลายกว่าเฮาอยู่สะ
อ๋อหยุดงานหามือก็ได้เถอะ
ได้หลายเลย
หลายอยู่เพราะว่า
เจ้าว่า ไม่ไม่ที่เงินยังไงของมันวะ
เพราะว่า
เสื้อผมบอก
เพราะว่าเฮาขึ้นบักซ่าเอ้ยเฮาหยุดลงไก่ห้าโมงเช้า
บอก เดี๋ยวนะฟังก่อน
เพิ่นอยู่เพิ่นกันเด้
ผมว่าที่มันสั่งหยุดงานนี่ผมว่ามันต้องได้เงินนะเอ้า ผมว่านะขนาดผมหยุดวันนั้นที่ผมอันนั้นฆ่าไก่มันนะ แต่เดี๋ยวผมก็ได้ห้าพันสามคนนะ
ก็แม่นอยู่ดอกว่าแต่ว่าอาทิตย์หยุดเสียบมือผัดบ่ได้เด้
เออ เจ็บมือเข้าไปเลย
อาทิตย์อาทิตย์ชุดเสียบมือเห็นบ่เงิน เท่าไหร่นอนอ่ะสี่พันกว่าครับ
ผมตอนนั้นผมลงไก่เลยวะเนาะตอนนั้นนะใครล้างข้อผมนะที่ผมฆ่าไก่นะ
เอาทุลังอิ่มเลยดิ
อ๋ออะไรนะเอาน้ำมันซอสเหรอ
มาครับผมไปแล้วคุยกับพี่น้องกัน อ่า พอดี ได้ซอยเนื้ออีกครับผม นี่ครับ ช่วงนี้มีหมูครับกินเรือจังว่ายิ้มครับผม หั่นกันสดๆให้เห็นเลยครับขอบคุณครับ
ทุกเนาะ
สุดยอดดี มันบอก
รับไหมรับ
โอ้ยสิลับ ขนาดนั่งกินอยู่ยังสิลับ
หาท่านหมดดี จะมือแล้ว
เฮ็ดไข่รับเลย
โอ้ ดีดีกียังบ่มานะ
โอ้ย เจ้าคือมาเรียกแบบครับโอ้ย
ตารถแล้วตารถอีกบ่
รับ
แม่นมาแม่พี่เอง
เออเฮ็ดไข่รับกัน
ว้าวไก่คือไก่ไก่คือเปิดไล่เนี่ย
เปลี่ยนมาข้างหลังผมมากเลย
นี่ครับหั่นกันสดๆให้เบิ่งเลยครับเนื้อหมูครับผม บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับเมื่อวานนี่
ฮะ
รับมือไปเลย
อ่าซื้อเนื้อหมูมาครับซื้อหมูโตครับผม
ยัง
โตหนึง
ไปอย่างเดียวค่ะ
ประมาณตัวนึงประมาณจักโลบ่รู้แต่ว่า
มันบอกว่า
ราคาประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันไทยครับผม
บอก
บอกว่าโอ้ยไทยแลนด์บ่คนหน้ากับบิ๊กบอสบ่เซ็ตไข่บ่โตคือสูว่าซั่นว่าเขาต้องยกอยู่หั่นล่ะว่าซั่นว่า
แต่ว่า
บ่ไปเลย
มันไล่ค่อยไปเป่าขี้ไก่เนาะ
ผมขอบคุณสิบเจ็ดคนดูนะครับ
เอาบิ๊กโดบอ่ะเออ โดบอยู่อัดอย่างเดียวเลยเพื่อน โอ้ยไหวเลย
ลงไปสามสิบนาทีอาวีตัวบอว่าสิ
เชฟเก่งมาแล้วครับผม
ตบอยู่เดียวตัว
สวัสดีครับ
หลังจากไปอัน <laughs> เล่นเกมเล่น
ไม่ได้เรียน
บริตอบอะไรวะ
ต่อได้แต่ว่าบ่เรียนเป๊กเราเลย
อ๋อ
บ่เรียนเป๊กเรามัน อ่าห้องเป๊กไง
ผมที่ผม
เราโหลดช็อปกันโหลดช็อปมากัน
ผมไม่คิดว่า
อารมณ์จบ
ผมไม่คิดว่าพริก
อืม
อีกปะ
นี่เลยว่าไอ้หนึ่งว่ะป้า
ผมไม่คิดว่าพริก
เป๊กเป๊กเป๊กเรือเป๊ก
เอาเอาอีกเลยเพื่อน เอาอีกเลยว่าพี่เก่งกับเพิ่งมาอันอีกเลย ขอบคุณสิบแปดคนดูนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน โอ้ยดึกปานนี้ก็ยังเข้ามารับชมนะครับผมนี่นะครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลครับผม ยากอย่างกระเฮ็ดกินครับเมนูอย่างที่คล้ายๆบ้านเฮากะกระเฮ็ดกิน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น บ่อ่อนพักกันต้องงอกเข้าเทียนต้องงอกเข้าที่ยุ
เออตักตักใจเย็นใจเย็น
ถั่วงอกมีอีกไร
บ่ต้องงอกเข้าที่ยุ
อยู่ในตู้เย็นเอามาเลยครับถั่วงอกมีครับ
เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่ง
เอาเลยครับนำเลยครับ
แซ่บเลย
เรียบดิ
ลาบก็แซ่บเลย
ลาบยังไม่ได้ชิมอยู่
อ่าแซ่บ
โอ้ขอโทษเด้อไอเชฟหนึ่งไม่ได้ชิมลาบมื้อนี่
โอ้เครียดเลยนะ เครียดเลยแน่นี่อ่าเครียดไว้กันเลย
<laughs> ไม่ได้ชิมลาบเลย ว่าสิไว้ชิมมื้ออื่นเช้าพุ่นละเหลืออยู่บ่ไอ้ยังข้าหม้ออยู่บ่ไอ้ลาบ พอได้จ้ำมื้ออื่นเช้าเขาบ่ อ่ามื้ออื่นเช้าผมจะกินครับลาบ นะครับ
น้ำจิ้มบน
แม่น
นี่
เอ๊ะ
ๆเอาไอ้นี่ถ้วยเพิ่นตัวนี้เออเอาเอามาใส่อีกตัวใส่อัน
โอ้
โอ้ยน้ำจิ้มอยู่เอ้ยเอามาเทอีกอยู่ใน
นะ ไอ เอาเอาน้ำจิ้มมาเทนะครับอ่าขออนุญาตครับ
คอยลุกไปได้แล้วก่อน
ครับผม กินหมูเป็น
จับซินเลยเด้จับซินเลยเด้
เป็นตัวเป็นตัวไม่ธรรมดาครับผม สั่งกันมาครับผมสั่งหมูตัวนึงมาครับผมมาเป็นหมูตัว เป็นหมูเฮาเอามา
พอแล้วครับ
หั่นมาแล่เองครับผมเนาะ
โอ้ลืมตูน้องจานเนอะป้า ว่าให้พ่อเลยเนี่ย
เอ้ย
ทางนี้เด้ต้น
วีซ่าตัวนี้เขาก็เสียเงินซื้อเอาอยู่
เอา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 ตอนนั้นไปใส่หุ่นเลยเลย
ฮะ
วีซ่าตัวมันปั๊มอยู่นี่
อินเตอร์วีซ่าเนี่ย เอามันก็เป็นอันตัวที่ไปแจ้งเขาว่าเขา
พอจัง
ซื้อตัวไปกลับแหม แมน
หมดแล้ว
นะกวนนะ
กลับไปผักไทยล่ะกลับมาเฮ็ดงานอีกได้ไหม รีเจนซี่วีซ่าไหม
ครับตลาดครับผมอัน
เขาอ่านเขาอ่านในในคู่มือแบบ ตัวนี้ก็ต้องเสียเงินนะตัวตัวนี้ก็เสียเงินอีก
ก็คือ
เพราะว่าอันที่อยู่กับนายจ้างมันอันนี้เขาเขาเขาเฮ็ดให้มันเพราะว่าเจ้าขออีเสือกลับบ้านเนี่ย
ค่าใช้จ่ายพวกนี้อาจจะเป็นเฮา
ค่าใช้จ้างนี่เป็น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 เจ้าคือว่าค่าค่าเจ้ากลับนี่
เป็นเฮา
กับตัวกิมหลินบ่ได้แห้งกว่านั้นคือว่าเขาเอาเดินหมดแล้ว
เพราะว่า
เงินเลย
อุ้ยเฮาขอกลับไปผักถ้าเขาจ่ายให้หมดบ่แม่นมีแต่เฮาหมดล่ะที่เฮาเสียนี่
บ่
ของเฮาหมดเลยไง
บ่ง่ายว่า มันนี่ มันนี่ออกอยู่อัน มึงนี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่จริงๆมันก็ออกสามสิบเปอร์เซ็นต์
บ่แล้ว มันบ่ออกมันออกเดี๋ยวมันเสียค่าน้ำมันเติมมันไปซื้อไปเฮ็ด
บางบาง ค่าจะขี้เอ็นมึงไปนั่นมานี่เนี่ย มันหักมันเหมือนสุบัตินะ
ผมขอบคุณหลายๆครับนำอีกจังถ้วยกันบัดนี้
กิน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  กินกินมันร้อนนะ
เอาไปมาว่าถ้ารถช็อปมาจนสิกินอิ่มครับพี่น้อง
ขนาดไปน้ำกันกับนายจ้างเนี่ยมันยังหักเครื่องตัวเครื่อง
อิ่มก่อนละ
ขี่รถไปสนามบินน้ำกัน ขึ้นจะขี่อะ ลุกเลยเด้อ นี่จังตัวแท็กซี่ขั้นเดียวกัน
ใช่ โอ้โรงพยาบาลเคยกลับไปพักเลยบ่
นี่จัง ตะเลียกเอามันตะเลียน น้องกันน้องใต้กันบ้านใกล้กันกับเฮา
อะไรเนี่ย
ขึ้นแท็กซี่ไปอันสนามบินน้ำกัน เดี๋ยวคนละครึ่ง
ไอ้ไอ้อยู่ใกล้ไอ้ต้นเราอยู่ใกล้ ใช่ปะใช่ถุงมือปะ
ฮะ บ่นี่เฮามีแนวคนคนเอาเด้อเอา
นี่ดิเสียค่าแท็กซี่ไปหาหมอ ไม่ได้ออกให้มาถูก หักบ่
ครึ่งนึง
อืม
ตอนนี้ผมกำลัง
กุ้งเจ็บท้องไปโรงพยาบาล
เอือบเอือบหมูพี่น้อง
ในซ่องหนึ่งส้มเข้มเลย
เค็มไหมบ่มาใส่ เฮ้ยพยาหัวทำไมเค็มไหม
แต่ว่าต้องมาเอามักแซ่บมักแซ่บ
ว่างัวจะมักแซ่บประชดอีหลี
คือนัว
ตัวแล้วกันเนี่ย
คือนัวแทบบ่
เออ
มันได้กระวานบ่
หวานหวานเนาะ อ่ะพอ
ตัวแล้วกันเนี่ยมื้อนี้ล้อแล่นเลย นะ
ขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนยังคือเก่าอยู่
สวัสดีครับ
ฟังดีๆเขาบอกจะมาจบ
บ่
พี่เทนด้วยนะครับ
เอาขนาดเนาะ
อยู่นี่ตัวเรียบเลย ห่อข้าวแล้วเนาะ
ไปหัวอยู่ไปเลยเฮ้ยนะ ยังจะ ว้าวว้าว
สวัสดีเก้าคนดูนะครับ
เลิกงานมากก็จมว่าเมียปวดนั่นปวดนี่
ตาขาวจะบุกเลยครับ โมมี่ครับผม
ปวดจังได๋ย่างอ้อมบอกข้างอยู่เนาะลองข้องลองข้องลองข้องอยู่จน
รถช็อปยังผมมาครับผม
อันนี้จมเลย
เลยโมมี่ดี
จนพื้นเกือบจมได้อยู่เทิงเลยโอ้ยเมียนั่งยาข้าวกันโอ้ยเมียเว้ยบ่ได้นั่งยาเคลียร์เขาวะ
เอาบัตรบัตรเลิกเด้
ยังโมมี่ดีกี่อยู่
นั่นล่ะ
บัตรเลิกก็ให้นั่งหน่อยเถอะว่า
ก็นั่นล่ะมันก็
อยากให้เบ้าลายเถอะพี่
เลิกก็ให้นั่งหน่อยตัว
ก็คือจมเนี่ย
อยากสุเบ้าลายเถอะ
เออ
นั่งเลยพ่อไปเทงลูกน้องระวัง
ก็อยากให้นั่งบ่ต้องย่างหลายเฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นดอก
ครับผม วันนี้ผมขออนุญาตลงจากไลฟ์สดแล้วนะครับผมเพราะว่ารถช็อปโทรมานะครับสองเทื่อแล้วเนาะ
เอาไป
ครับ จากไหนผมจะไลฟ์สดให้เบิ่งอีกเนาะครับผม วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับผมเนาะคนไทยมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะครับผมให้เบิ่งบรรยากาศ
ระวังมันผม
มาประเทศนอกบ่ต้องอึด
งาม
ฮะ
ดอก
อ่า
บ่ต้องคิดเลยว่าสิได้อึด
ใส่เล่มติดกระทะนี่ใส่แล้ววังหนึ่ง แม่นเพราะมันบ่มีมันเด้
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมลาไปด้วยภาพนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะ ลงแล้วครับผมขอบคุณพี่เทียนครับที่เข้ามารับชมครับผม อ่าพอดีรถอ่าช็อปจะมานะครับผมเนาะโอเคครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับผมเนาะที่มีให้บ่าวสกลคนสว่างนะครับผมเนาะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด
แม่งวัน
subscribe นะครับผมเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ให้กอยาลาไปแล้วกันครับผม
ครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ